จะหมดเวลาแล้วนะ
อ่ะอีกอีกคำถามหนึ่งคือ
คำถามเดียวคำถามเดียวค่ะ
ต้องอีกมุมหนึ่งอะค่ะ คนก็มองว่ามันก็กระทบกับภาพลักษณ์เมืองไทยด้วยกับปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะมารุมมาตุ้มอะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์อยากสื่อสารเรื่องนี้ยังไงบ้างสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเออมันก็สร้างผลกระทบกับภาพลักษณ์เมืองไทย
ผมผมผมพยายามทำให้ดีที่สุดนะทุกวันนี้คือการลงทุนของผมเอง นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับไปเอาเงินภาษีมานี้ผมต้องขออนุญาตพูดนิดนึงผมก็ยังภูมิใจว่ามากที่สุดเท่าที่เราทำได้มันก็ไม่ทำให้ใคร ต้องเสียหายได้น้อยหรือได้มาก นะฮะแต่สิ่งที่เป็นห่วงณขณะนี้คือสปอนเซอร์ที่เหลือเนี่ยจะเก็บเงินได้ไหม บริษัทเขาจะพูดเรื่องนี้กับผมเพราะว่าตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ นะฮะเช่นบางคนวางมัดจำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีน้องวิกไป เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมเราคุยกันในจุดนี้เพื่อจะแก้ปัญหาถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากทำไหมก็คงอยากทำสาเหตุที่ผมทำตั้งแต่ครั้งแรกคือผมอยากช่วยคุณแอนผมอยากให้ Miss Universe อยู่กับคนไทย ส่วนหนึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ทั้งหมด ผมก็ไม่อยากให้มันไปไกลขนาดนั้นแต่ผมไม่รู้อนาคตนะครับ ว่าณขณะนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วมันจะไปยังไงผมก็ยืนหยัดได้แค่นี้ ถ้า Universe เป็นสมบัติของคนไทยส่วนหนึ่งอย่างที่เราทราบ มันก็เป็นเปรียบเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยนั้นเฉิดฉายได้ในทุกๆกรณี แต่ถ้ามันเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบที่ผมคิดคือตั้งใจเป็นเจ้าภาพเพื่อเหตุการณ์เพียงแค่นี้ครับ
อย่างอย่างล่าสุดกลุ่มเจ้าหนี้ค่ะเขามีการ แสดงความ ตั้งตั้งใจ
อยากให้บอส
ว่าอยากจะเชียร์ให้
เอาจริงๆเอาจริงๆนะครับ
สนับสนุนให้คุณณวัฒน์
เอาจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งเห็นคลิปเมื่อวานนี้ผมก็ตกใจ
ค่ะ
มีการแถลงข่าวเรื่องเจ้าหนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์ เหมือนเขาจะทวงคืนสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีนักข่าวไปถามว่าถ้าทวงกลับมาให้มีชื่อผม อันเนี้ยผมก็ตกใจเพราะว่ามัน
ค่ะ
sensitive issue มาก นะครับแล้วเขาก็รู้อยู่ว่า เจ้าหนี้เนี่ย ที่มีสิทธิ์เสียงข้างมากอ่ะเป็นคนไทยและอยู่ที่ไทย ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขา อาจจะหงุดหงิดก็ได้ แล้วหวยก็มาออกที่ผมทุกครั้งก็ขอวอนนิดนึงว่า เพื่อความสบายใจผมไม่ได้เกี่ยวข้องในกรณีของ หุ้น Universe หรือหุ้น เจ เค เอ็น และผมก็ไม่ได้เป็นคนคนนั้นที่ไปเกี่ยวข้อง ไม่ได้ว่าจะเป็นในฐานะใดๆก็ตามผมไม่ได้ปล่อยเงินกู้ผมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ของเขามีตัวตนอยู่แล้ว นะครับอยู่ใน list rehab นะอยู่บนศาลล้มละลาย นะครับอันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายก็ ก็ก็ให้เขาดำเนินการกันไปขอร้องอย่าเอาชื่อผมไปพูดอีกเพราะว่ามันจะไม่ดีอะครับเพราะว่าคนคนลาตินคนเม็กซิโกเขาก็เขาก็รักแบรนด์นี้ถูกไหมฮะ ก็เหมือนเราอ่ะเราก็อยากให้อยู่กับเราเขาก็อยากให้อยู่กับเขา
เดียวเดียว
พอมีชื่อผมมันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับผมก็ถือว่าขอแล้วกันนะอย่าพูดชื่อผมเลย
บอสคะการทำงานต่อจากนี้อีก ยี่สิบห้า ปีที่ถือสัญญาลิขสิทธิ์ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ที่เหลือ ยี่สิบสี่ปีที่เหลือจะยังไงคะ
จะถึงจะลำบากใจไหมคะบอส
ก็ทำไปก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จ่ายเงินไปแล้วแล้วเราก็แยกสัญญาชัดเจนว่า
อึดอัดใจไหมคะ
สัญญาลิขสิทธิ์กับสัญญา host เป็นคนละตัวกัน
ค่ะ
นะฮะเราก็ ถ้าสัญญาลิขสิทธิ์ก็เห็นเราทำงานก็ไม่ได้มีปัญหาสัญญา host เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ ปัญหามันเกิดมาจากเรื่องที่ทุกคนเห็นแล้วกันอย่าไป blame ใครนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณแรง
ค่ะ
กำลังใจดีนะครับ
พี่ณวัฒน์กรณีสปอนเซอร์เราพี่ณวัฒน์จะไม่ได้โดนปรับโดนชดเชยอะไรใช่ไหมในกรณีที่แบบว่าเราถ่ายไม่ได้
มีบางคนมีบางคนบ่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมพยายามคุยฮะ
คุยไปด้วยไง
แต่เชื่อว่าเจรจาได้เนาะ
สปอนเซอร์น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับบอส